สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระ ผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านช่อง YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม และผ่านช่อง YouTube รับทำทีม Building พบเจอกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับ การสื่อสาร ที่เป็นประโยชน์ กับพี่น้องผู้ประกันตนกับพี่น้องผู้ที่ใช้แรงงาน และกับผู้ที่ติดตาม ช่อง YouTube ทั้ง 3 ช่องทาง เมื่อพูดถึงสิทธิประโยชน์ประกันสังคม และเฉพาะสิทธิประโยชน์เรื่องของกรณีชราภาพ เป็นหนึ่งสิทธิ์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และผู้ประกันตนมาตรา 39 ซึ่งสำหรับ กรณีชราภาพ ต้องขอแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่1ท่านเห็นด้านล่างสุด ของภาพ ในกรณีที่ผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาก่อน และส่งเงินสมทบมาตรา 39 ต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ภายใน 6 เดือน และส่งเงินสมทบ ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา ไม่จำเป็นจะต้องส่งเงินสมทบต่อเนื่อง ไม่จำเป็นจะต้องส่งเงินสมทบติดต่อกันก็ตาม ไม่จำเป็นจะต้องทำงานในบริษัทเดียว ทำงานหลายบริษัทก็ตาม หากนับงวดเงินสมทบรวมกันแล้ว ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา นับงวดเงินสมทบรวมกันแล้ว ต่ำกว่า 12 เดือนหรือมีงวดเงินสมทบ ต่ำกว่า 12 งวด ผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อน ครั้งเดียวจบ แต่กรณีนี้จะได้รับเฉพาะเงินส่วนของผู้ประกันตน ที่ส่งเข้ากองทุนประกันสังคม 3% บวกนายจ้างอีก 3% 6% เท่านั้น กรณีต่อมา ในกรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบ 12 เดือน 12 งวดขึ้นไป แต่ไม่เกิน 180 งวดไม่เกิน 180 เดือน ไม่เกิน 15 ปี ผู้ประกันตนจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเช่นกัน แต่กรณีนี้ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำเหน็จ เป็นเงินก้อนครั้งเดียวเช่นกัน แต่จะมีส่วนของนายจ้าง ให้กับผู้ประกันตนอีกหนึ่งส่วน สมมติผู้ประกันตนมีเงินเก็บ เฉพาะ 3% มีเงินเก็บ 30,000 บาท นายจ้างจะสมทบเป็นเงินบำเหน็จอีกเท่ากับ 30,000 บาท รวมดอกผลของสำนักงานประกันสังคม ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด เรียกว่าเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพรับครั้งเดียวจบ แต่จะได้รับก็ต่อเมื่อความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง และมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์เท่านั้น ด้านบน เป็นเงินกรณีบำนาญชราภาพ ซึ่งเงินบำนาญชราภาพผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 หากนับงวดเงินสมทบรวมกันแล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา นับงวดเงินสมทบรวมกันแล้วครบ 180 งวด 180 เดือน ผู้ประกันตนจะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพเท่ากับ 20% ของค่าจ้าง เฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย หรือค่าจ้าง 5 ปีย้อนหลังที่มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ในกรณีที่ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบ มากกว่า 180 งวดมากกว่า 180 เดือน จำนวน งวดเงินสมทบที่ส่งครบ 12 เดือน 12 งวด ประกันสังคมจะบวก จำนวนเปอร์เซ็นต์เป็นเงินบำนาญชราภาพเพิ่ม 1.5% ของการส่งเงินสมทบครบ 12 เดือน 12 งวด นั่นก็หมายความว่า ในกรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบเกิน ทุก 12 งวด ประกันสังคมจะบวกเงินบำนาญชราภาพเพิ่ม 1.5% ของ การคิดเงินบำนาญชราภาพเริ่มต้น 20% สมมติว่า ท่านส่งเงินสมทบเกิน 5 ปี เงินกรณีชราภาพก็จะบวก 1.5% คูณ 5 ปี ก็จะเท่ากับ 7.5% ท่านก็ต้องนำงวดเงินสมทบหรือเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้น 7.5% มาบวกรวมกับ 20% ท่านจะได้จำนวนเปอร์เซ็นต์เท่ากับ 27.5% คูณกับเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายเป็นต้น เห็นไหมครับ สำหรับกรณีชราภาพมีหลายคนที่มีข้อสงสัย ว่าจะได้รับเงินบำเหน็จเป็นก้อนหรือได้รับเงินบำนาญรายเดือนตลอดชีวิต ต้องดูงวดเงินสมทบเป็นหลัก นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ